ไม่เคยบอก
กลัวสามีไม่ชอบหรือกลัวสามีไปมองคนอื่น
กลัวสามีไปมองคนอื่น
นี่ไง
กลับมาแล้วเนาะหมายถึงว่าอยากกลับมารับงานแล้ว แต่ว่าก็รับเป็นแบบเป็นพิธีกรเป็นอะไรไป แต่ว่าถ้าละครอาจจะยัง แต่ก็รู้สึกว่า ควรจะต้องกลับมาผอม เพราะว่าสงสารสามี <laughs> สงสารไหมเจอแต่คนนะ เจอเมียตัวแบบ อ้วน
อ่ะวันนี้พี่มิกชินไหมกับหุ่นอย่างเงี้ย
ๆชิน
ก็ดีนะ
ชินชิน
จริงๆบ้านเราเป็นบ้านชอบกอดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมาแบบจะมาหุ่นนางแบบใส่ไม่เอาเลยนะโกรธเลยนะ
วันนี้อ้วน
ไม่ชอบไม่ชอบกอดแล้วกลัวหัก
ชอบแน่นๆ
ชอบแบบกอดแล้วรู้สึกแบบได้กอด
เต็มไม้เต็มมือ
แน่น
เต็มไม้เต็มมืออะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้อย่างพี่เบนบอกว่ากลัวสามีไม่ชอบแบบว่าถ้า ขยายไปอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่ไป คือจริงๆเขาก็ไม่เคยบอก
กลัวสามีไม่ชอบหรือกลัวสามีไปมองคนอื่น
กลัวสามีไปมองคนอื่น
นี่ไง
แล้วเรามองไหมเรามองไหม
เราว่าฮะ
เรามองไหม
ไม่มองพอลูกแค่หันปุ๊บ แม่มันสอนมาดีลูกตีหัวก่อนแม่ตีแล้วทุกวันนี้
จริงเหรอ
จริงแค่วันนี้พ่อแม่เดินจูงมือกันจากที่ปางวิ่งอยู่หยุดเลยนะวิ่งเข้ามาแทรกตรงกลางแล้วปล่อยเดี๋ยวนี้พ่อของหนู
ห่วง ห่วงใช่
น่าจะแม่สอนดีลูกไม่ได้ติดมิกหรอก
ปรางมีแฟนแล้ว
ปางมีแฟนแล้ว
ไม่มี
คู่จิ้นคู่จิ้นเขาเรียกว่าคู่จิ้นคู่จิ้นเกิดคู่จิ้นขึ้นมาไหม
ไม่
เนี่ยพอไว้หนวดแล้วเนี่ยพอไว้หนวดเนี่ย
ก็แค่อยากจะบอกลูกว่าทำอะไรเกรงใจหนวดพ่อบ้างที่พ่อไว้พ่ออุตส่าห์ไว้หนวดให้ลูกเกรงใจ
เขารักเพื่อน
ไม่ใช่เอาไว้เกาอย่างนี้เวลานอนอย่างเดียว
เขารักเพื่อน
แต่จริงๆจริงๆมันเป็นเรื่องตลกมากคือแค่มีอยู่วันหนึ่งอะดีเจเพชรจ้าส่งคลิปมาให้ดูบอกคุณฟังลูกผมแล้วก็อังในหูวันนี้ ไทก้าหอมน้องปางแล้ว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ก็ต้องฟังอีกครั้ง
ถึงฟังอยู่นั่นน่ะแล้วเพชรจ้าวันนั้นส่งประมาณ 3-4 คลิปอะแล้วเฮ้ยแล้วที่วิ่งมาทีหลังบอกพ่อวันหลังชวนน้องปางมาเที่ยวบ้านเราได้ไหมอะไรพูดอย่างนั้นอ่ะแล้วเอ๊ะยังไงเสร็จพอมาถามลูกบอกใช่เขาหอม บอกเอ้าแล้วไม่ยอมทำไมอ่ะ
เป็นคนไม่ถือตัวเป็นคนชอบคนง่าย
เออ หนูก็หนูชอบเขาฮะหนักกว่าเดิม โอ้ยพอจะเอาหอกแทงตัวเองตาย แต่สุดท้ายก็มารู้ว่าเขาก็หอมกันในเพื่อนในห้องเดินจูงมือกัน
ก็ไปกอดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมีหลาย
แล้วเราก็ถามว่าอ่ะแล้วอย่างเพื่อนหนูคนนั้นทำไมหนูถึงไปกอดก็เขาให้ของเล่นหนูหนูก็เดินไปกอดอ๋อ แสดงความรักระหว่างเด็กๆเฉยๆ
ใช่ แต่ปางเป็นคนชอบแสดงความรักค่ะ
ในฐานะที่เป็นคุณพ่อห่วงลูกสาว
ห่วงอยู่แล้วห่วงอยู่แล้วแต่ว่าเบนซ์ก็พูดมามีเหตุผลว่าตอนเนี้ยปล่อยเขาไปเถอะ แต่โตขึ้นก่อนนี้พอมันเริ่มรู้เรื่องจริงจังแล้วว่าไอการเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เหมาะอันนั้นค่อยว่าแต่ตอนนี้คือแบบ เขาหอมแม้กระทั่งเพื่อนผู้หญิงหอมเพื่อนผู้ชายแล้วก็โอเค
เขายังเด็ก